นทเดอะสตาร์ฟาดไม่ยั้งโพสท่าแซ่บบนดาดฟ้าไม่เคยแผ่ว เป็นนักร้องสายติสท์ที่บอกเลยว่าถ่ายรูปทีไรสวยเป๊ะ สวยแหวกไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะสำหรับสาวนทเดอะสตาร์ที่ล่าสุดโพสท่าแซ่บบนดาดฟ้า ทั้งชุดทั้งท่าโพสปังไม่หยุดเลยทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนชื่นชอบสาวคนนี้เป็นอย่างมากสำหรับสาวนทเดอะสตาร์ที่จะเห็นว่าสาวคนนี้เป็นนักร้องสาวสวยสายติสท์ที่ทุกคนรู้จักกันจากเวทีเดอะสตาร์7ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศ โดยที่สาวคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยความแซ่บแต่เรื่องการร้องเพลงก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ซึ่งช่วงนี้หลายคนก็จับตามองถึงเรื่องความรักของสาวคนนี้กับหนุ่มเจมณฑลล่าสุดสาวนทไม่ทำให้ผิดหวังโพสท่าแซ่บบนดาดฟ้า โดยสาวนทโพสต์รูปในชุดวันพีซสุดแซ่บสีดำ ชุดว่าแซ่บแล้วพอเห็นท่าโพสของสาวคนนี้ทำเอายอมทีเดียว แซ่บทั้งชุดทั้งท่าโพสยกพริกมาทั้งสวนก็ไม่พอ จนแฟนคลับแห่คอมเมนต์รัวๆ งานนี้แม่ก็คือแม่ถ่ายแบบไหนยังไงก็รอด